ทุกคนอยากฟังเรื่องดารา <laughs> นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทุกคนเห็นผมในซีรีส์สาธุครับ แล้วก็ทุกคนก็ถามว่า เฮ้ย ไปยังไงมายังไงทำไมอยู่ดีๆไปเป็นดารา ผมเลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วบทของผมเนี่ยถือว่าเป็นบทที่สำคัญมากๆนะครับต่อซีรีส์เรื่องนี้คือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับดังนั้นเราสามารถที่จะพูดได้เลยนะครับว่าเป็นตัว drive เรื่องเป็นบทสำคัญ น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นคือน้ำมันถั่วเหลืองที่มียอดขายอันดับหนึ่งในไทยตลอดมา ผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพสูงที่ผ่านขั้นตอนกลั่นอันสุดยอดทำให้ไม่เป็นไข ใสสะอาด เหมาะสำหรับอาหารทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นอบ ผัด ทอด รวมถึงเบเกอรี่และน้ำสลัด ขวดดีไซน์ใหม่จับถนัดมือ ฝาดึงสะดวก น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นใส่ใจคุณภาพ ด้วยวัตถุดิบคุณภาพสูง และใช้การบรรจุขวดด้วยเครื่องจักรจากโครนอสระบบปิด ไม่มีการปนเปื้อนในทุกขั้นตอน เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นน้ำมันถั่วเหลืองยอดขายอันดับหนึ่งที่ใส่ใจคุณ ผมรับบทเป็น The Money Coach ครับ ซึ่งอ่ะเบื้องหลังมันเป็นยังไงใช่ไหมทุกคน คืองี้ ตอนแรกเนี่ยก็เขาติดต่อมาครับ ตามช่องทางธรรมชาติก็คือไอ้เก่งนี่แหละใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยมีซีรีส์เขาสนใจ อยากจะให้มึงไปแสดงอะเราก็แบบ what the fuck แสดงอะไรวะ แสดงยังไงด้วยเหรอเอาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปตงคริปโตอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเหมือนมันเข้าตีนมึงเลยนะอ่ะอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูลองดู เราก็ตอบว่าโอเคเดี๋ยวสนใจแหละเดี๋ยวขอดูบทหน่อยบทเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ขอดูบทเอ้ยตลก ทีนี้ก็มีบทมาเป็นบีฟมาเลย ว่าคุณอาร์มแบบถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ tech เกี่ยวกับอะไรเงี้ยเออแบบเออก็คล้ายๆตัวเองเลยอะไรเงี้ยอ๋อโอเค ได้มันเป็นยังไง ทีนี้คุณอยากรู้ว่าว่าบทเป็นยังไงอ่าทีนี้ผมอ่านผมอ่านบทผมอ่านบท ไม่มีนักแสดงท่านไหนจะมาเปิดเผยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมเป็นนักแสดงบทสำคัญที่โปร่งใสมากๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู มางี้ อ่านั่นทุกคนนี่คือบทนักแสดงแรกของผมนะครับ Script for Money Coach ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะ แล้วเขาก็ส่งมาเป็นสคริปต์นี้บทเป็นประมาณนี้ครับ มีหน้าเดียว เอ้ยทุกคนดูว่าดูว่าอ่ะแล้วก็คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยว่ามันจะออกมาเป็นเรื่องอะไรถูกป่ะเราก็บอกว่าอ่ะเปิดคลิป Money Coach ดูบนเตียง บริษัทเกม เอ็น เอฟ ที ของวินที่เคยรุ่งโดนแฮ็กทำให้ค่าเหรียญตกเป็นหนี้เลยหาวิธีใช้หนี้อ๋อโอเค สบายสบายไหนสคริปต์อ่านสคริปต์สิเป็นยังไง ถ้าอยากจะรวยเร็วๆมันก็ไม่ยากเลย คุณปั๊มเหรียญคริปโตมั่วๆขึ้นมา มีคุณซื้อหนึ่งเหรียญ สามพัน บาท แล้วไง คุณก็บอกว่าคุณถือเหรียญนี้เองล้านเหรียญเท่ากับคุณมีเงิน สามพัน ล้านบาท จังหวะนี้กูแบบคุ้นๆและไอสัตว์นี่มันอาร์มคอยนี่หว่า <laughs> สิทธิพิเศษว่าใช้เหรียญเราแปดสิบบาทต้องโฆษณา ดาราเซเลบดังๆอ่ะโอเค พอเห็นบทแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เขาบอกว่าบทที่เน้นอย่างเดียวเลยอย่างเดียวที่ต้องเน้นคือตรงสีเหลืองนี่ ถ้าอยากได้เงินล้านสิบล้านร้อยล้าน <laughs> อะไรเงี้ยมันก็ง่ายนิดเดียวอ่ะโอเค แล้วก็บอกสไตล์มาว่าเออทำได้เลยอยากปรับคอนเทนต์อะไรได้เลย แล้วเขาบอกงี้เป็นประโยคจบที่ต้องล็อกนะคะ แล้วส่งวิดีโอ cutting มาให้ดูเว้ยทุกคน คือพออ่านบทปุ๊บ หวานกรอบผมบอกเลยว่าอันนี้แหละบทนี้เกิดมาเพื่อผมเลยผมยินดีมากๆไหนลองดู cutting ที่เขาส่งมาดีกว่าคือ cutting ที่เขาส่งมาเนี่ยทุกคนมันเป็นฉากที่เขาถ่ายมาแล้วซีนเนี่ยถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็เป็นน้องเจมี่เจมอ่ะกำลังนั่งดูไอ้คลิป YouTube อยู่แล้วคลิป YouTube มันเป็นจอแบบ cut ออกไปแล้วก็เป็นแบบ demo ข้างในที่เขาส่งบทมาก็จะเป็นคนธรรมดาที่แหละแล้วก็พูดบทบทเนี้ยใช่ไหมอ่าพอเสร็จปุ๊บผมก็เห็นฉากนั้นทันทีน้องเจมี่เจมไอสัตว์ง่ายพ่อง ปุ๊บผมเห็นฉากนั้นปุ๊บโอ้นี่แหละบทของผมนี่แหละใช่แล้วผมพร้อมมากโอเคกูจะโดนเจมี่เจมส์ด่า <laughs> อันนี้คือกูรู้ตัวมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นละคือเขาถ่ายกันเสร็จแล้วมันแค่เอาคลิปกูไปใส่ข้างในนึกออกปะโอ้ยเชี่ยเอาละเอาละวันนั้นอ่าถ่ายถ่ายไอ้เก่งบอกอ่าวันอาทิตย์นี้ต้องถ่ายคลิปแล้วนะครับอ่ะ ได้เลยกูก็มาถึงปุ๊บอ่ะถามว่าแต่งหน้าไหมก็ไม่คือก็มาอย่างเงี้ยถนัดอยู่แล้วถูกป่ะก็เราก็เอายกสปอนเซอร์ลงก่อน <laughs> ปิดทีวีปุ๊บอ่ะพร้อมพร้อมอ่ะเช็คซีนอะไรได้เสร็จปุ๊บผมก็มานั่งนี่แหละโอ้สบายมากบทเนี้ยคือเรียกได้ว่าเล่นเป็นธรรมชาติมาก <laughs> ถ้าอยากได้เงินก็ไม่ยากเลยเว้ย <laughs> มันก็แค่เลยแล้วก็แบบถ้าอยากได้เงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านมันก็ง่ายนิดเดียวเว้ยเฮ้ยเอ้ยโอเคลุยปุ๊บถ่ายเสร็จปั๊บ จบ ไม่มีอะไรส่งไปถามว่าไอ้ตอนนี้ได้เงินไหมไม่รู้เข้าใจปะคือได้ค่าตัวไหมไม่รู้แต่ฮามากกูต้องไปช็อตนี้คือกูต้องไปแล้วส่งคลิปไปอ่าคุณอยากจะรู้ดูคลิปต้นฉบับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่คือคลิปต้นฉบับที่ผมส่งไปครับก็จะเป็นคลิปเดียวกับที่ที่อยู่ในหนังนั่นแหละใช่ปะก็วิธีรวยเร็วเองทำงี้ไว้เองไปปั๊มเหรียญคริปโตมั่วๆขึ้นมาหนึ่งล้านเหรียญใช่ปะเสร็จแล้วเองเอาเหรียญนึงเนี่ยไปหลอกขายให้ได้ในราคา สามพัน บาทสมมติว่ามีคนซื้อไปแล้ว สามพัน บาทแสดงว่าไอ้ที่เองถืออยู่ล้านเหรียญเนี่ยเองก็สามารถเคลมได้ว่าเองมีตังค์ สามพัน ล้านเว้ยวะ improvise ครับเพราะว่าผมเป็นนักแสดงที่ดีมากเออผมคิดว่าบทมันน่าจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับคุณผู้กำกับ <laughs> ผมก็ใส่ไปเลยครับเพราะว่าเหรียญหนึ่ง สามพัน บาทแล้วเองถืออยู่หนึ่งล้านเหรียญก็แสดงว่าเองมีตังค์ สามพัน ล้านใช่ไหมคราวนี้เคลมเลยครับเหรียญคุณดีเหรียญคุณนั่นเหรียญคุณนี่คุณก็ make image ขึ้นมาหน่อยไปจ้างดาราเซเลบดังๆสปอนเซอร์ทีม e-sport ให้เหรียญคุณดูมันมีความน่าเชื่อถือเห็นไหมครับบทไม่ใช่อย่างนี้นะครับนี่ที่ผม improvise ศาสตร์แล้วเองก็ไป way คนดีเลยอยากจะผลักดันสังคมคริปโตอยากจะช่วยเหลือคนด้อยโอกาสเอาเงินโปะลงไปนิดหน่อยแต่ว่าภาพลักษณ์มันดูดีพอมันดูดีเสร็จแล้วมันขายง่ายเว้ยทุกคนเชื่อมึงหมดเลยทีนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วมันระดมทุนง่ายแล้วทีนี้อยากจะได้เงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านมันก็ง่ายนิดเดียวเว้ย นี่ผมส่งไปอย่างนี้นะโอ้โห ส่งไปปุ๊บนี่ครับอัปโหลดก็มี feedback กลับมาจากผู้กำกับครับว่าแบบผู้กำกับชอบมากเลยค่ะคุณอามแต่ว่าขออีกนิดนึงได้ไหมคะอยากจะได้เน้นตอนช่วงช่วงท้ายอะค่ะว่าไอ้สิบล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันก็ง่ายนิดเดียวอะขอขอแบบ inner เยอะกว่านี้ได้ไหมคะกูก็รับกลับมาก็แบบเอ๊ะ ทำไงวะอยากได้แรงกว่านี้เหรอก็นี่ก็นี่ก็สุดๆแล้วนะนี่รางวัลตุ๊กตาทองออสการ์แล้วนะคือแบบนี่แหละนี่ธรรมชาติสุดๆเลยเนี่ยเล่นไม่แข็งเลยถูกปะอ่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 ะลองดูลองดู take สองถ่ายอีกวันหนึ่งใช่ไหมเขา feedback กลับมาอีกวันหนึ่งเออเดี๋ยวเอาให้ take สองให้ดู เห็นไหมอีกวันหนึ่งอันนี้คือ take สองทุกคนก็รู้ว่า take นี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม <laughs> ผมก็ส่ง
วิธีรวยเร็วเองทำอย่างนี้ไปปั๊มเหรียญคริปโตมั่วๆมาสักเหรียญหนึ่งทีเนี้ยเอาเหรียญหนึ่งเนี้ยไปหลอกขายให้ได้สมมติในราคา สามพัน บาท ถ้าเกิดว่าคุณหลอกขายได้หนึ่งเหรียญในราคา สามพัน บาทคุณก็ปั๊มมาถือเองอีกหนึ่งล้าน หนึ่งล้านเหรียญแล้วคุณก็เคลมเลยว่าเฮ้ยขายไปหนึ่งเหรียญ สามพันแสดงว่าไอ้ผมที่ถืออยู่หนึ่งล้านเห
หนึ่งเหรียญ เหินเหินนิดหน่อยเหินนิดหน่อย
รียญเนี่ยผมมีเงิน สามพัน ล้านเลยนะครับทีนี้ก็เคลมเลยว่าเหรียญคุณดีเหรียญคุณงั้นไม่งั้นมูลค่ามันจะมี สามพัน ล้านได้ยังไงถูกป่ะแล้วทีนี้พอคุณเริ่มปั๊บคุณก็ไปจ้างดารามาเมคขึ้นไปอีกยัดขึ้นไปอีกทำให้เหรียญของคุณ
ลืมเก็บสปอนเพราะว่าคิดว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งไลฟ์แล้วก็เพิ่งยกของขึ้นมาแล้วก็อาจจะลืมเก็บสปอนจริงๆหรือหรืออาจจะเป็นสาเหตุที่ take นี้เอ่อไม่ได้ถูกใช้ก็ได้เอ่อถ้าเกิดว่าคุณผู้กำกับเอ่อแล้วก็ทีมงานสาธุดูอยู่นะครับไม่ได้อยากจะยัดสปอนเซอร์เข้าไปในในหนังคุณนะครับแต่ว่าลืมเก็บครับ <laughs> ลืม <laughs> เพิ่งรู้ตอนตอนนี้แหละว่าลืมเก็บว่ารอบแรกกูใส่เก็บให้ด้วย <laughs> ขอโทษครับ
มันเจริญเติบโตพอเหรียญดังเสร็จปั๊บไปเวคนดีอุ๊ยผมจะมาผลักดันวงการ อีสปอร์ตครับอุ๊ยผมจะมาผลักดันวงการกฎหมายให้คริปโตเป็นที่รู้จักของโลกใบนี้แล้วก็ทำตัวติดดินโอ้ผมไม่ฟุ้งเฟ้อหรอกครับผมรับความรถเก่าๆถึงแม้ผมจะมีเงิน สามพัน ล้าน <laughs> พอภาพลักษณ์มันดีเสร็จปั๊บมันขายง่ายเว้ยทีนี้พอมันขายง่ายก็ระดมทุนง่ายแล้วทีเนี้ยอยากจะได้เงินสิบล้านร้อยล้านหรือพันล้านมันก็ง่ายนิดเดียว
อ่านี่แบบ sinister ขึ้นมานิดนึงถูกป่ะเออนี่มีสอง take ไว้ที่ส่งไปนะครับพอส่งไปปุ๊บเอ่อแน่นอนครับว่าผู้กำกับบอกว่าอ๋อ take แรก อ๋อโอเคได้ครับ take แรกก็ take แรกก็ตามนั้นครับผมเสร็จแล้วก็มีสัญญาครับมาให้เซ็นเอ้ย ทุกคนผมมีสัญญามาเซ็นเลยเป็นโดราลงดาราชัดเจนแบบว่ายอมยินยอมให้ใช้สีหน้าท่าทางในซีรีส์ชื่อเรื่องสาธุใช่ไหมก็เขียนเขียนมาผมได้ค่าจ้างครับทุกคน สามหมื่น บาทมีค่าตัวครับเออคุณบอกสามหมื่นบาทนี่แต่ผมอยู่ในหนังสิบห้าวินาทีนะครับ airtime ผมสิบห้าวินาที สามหมื่น บาทนะครับก็เลยอย่างงี้ครับแล้วก็ส่งไปแล้วก็จบแล้วก็ลืมไปแล้วทีนี้พอซีรีส์มันจะออกนะ ผมก็ไม่รู้ ลืมชื่อเรื่องไปแล้วเอาตรงๆก็คือในสัญญาผมไม่ได้อ่านชื่อเรื่องผมเป็นชื่อเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่าโอเคประมาณนี้แหละเสร็จแล้วก็พอเห็น trailer ไอสาธุเนี่ยพระปั๊บเนี่ยพอเห็นพระปั๊บหนังเริ่มโปรโมทใช่ป่ะแบบเฮ้ย นี่เปล่าวะเจมี่เจมเฮ้ยหรือว่าเรื่องนี้วะเฮ้ยเก่งไอ้เหี้ยเรื่องนี้เปล่าวะที่เราที่เราไปเล่นไอ้เหี้ยดูเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกันนะมึงแล้วก็คือไปเปิดสัญญาอ่านในสัญญาอ่านเขียนว่าเรื่องอะไรวะโอ้โหเรื่องนี้โอ้โห รอเลย พอผมรู้ว่าเป็นเรื่องนี้เท่าไหร่ผมง้างเลยผมง้างผมรอแล้วผมรอให้ทุกคนได้เห็นแล้วผม <laughs> รับบทสำคัญในซีรีส์นะครับเป็นดาราครับนี่ก็คือเรื่องราวของการเป็นดาราคือการเข้าวงการบันเทิงของผมเองนะครับก็แน่นอน <laughs> ประมาณนี้ก็ไปดูกันได้ครับผมซีรีส์สาธุนะครับก็ออนแล้วมีเก้าตอนนะครับผมอยู่ตอนแรกสี่สิบวินาทีนะครับผมชอบมากเลยเพราะว่ามันมีช็อตไอวินมันคิดถึงความพูดเราสิบล้านร้อยล้าน <laughs> พันล้าน <laughs> เป็นบทสำคัญแล้วว่าตลกดีตลกดีคือผมมันไม่ได้ดูเพราะว่า <laughs> Netflix ประเทศอเมริกาไม่มีเกตถามว่าเรื่องนี้เราต้องดูไหมต้องต้องดูสิวะเฮ้ยนี่มันฝีมือการแสดงเดบิวต์ครั้งแรกของผมเลยนะสมทบชายยอดเยี่ยมกูว่างั้นแหละแชทกูก็ว่างั้นแหละคือกูละกูละใช่ปะ ขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ยพวกนายเราก็ปกติแหละทำตัวปกติถึงเราจะดังแล้วนายก็ไม่ต้องมาแบบเอ้ย ไม่นายเราเอ้ยขอบคุณครับ
ดังใหญ่แล้วถ้าโดเนทจะยังคุยด้วยไหมคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โดเนทไม่หันแล้วครับไม่หันแล้วครับ เฮ้ย เนี่ยนะชื่อเสียงมันก็ทำให้คนเราเปลี่ยนไปจริงๆอะ <laughs> เหลือเชื่อไม่รู้เลยครับว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้หลังจากที่ผมเข้าสู่วงการบันเทิงอะ <laughs> อ๋อผมผมจะอยู่ยังไงดีครับเออ เออผมต้อง ต้องใส่แว่น ต้องเปลี่ยนแว่นนิดนึงฮะต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสมาต่อไปมา stream อย่างเงี้ย ดาราท่านหนึ่ง อ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> ตลก ตลกมาก